สวัสดีครับ ผมชื่อกรไกรขันยอดนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Diamond ที่บริษัท Successmore ครับ
ค่ะดิฉันนางสาวศศินาขันยอดนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง Diamond รหัสคู่ค่ะ
ก่อนที่ผม เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ก็เป็นพนักงานประจำรับเงินเดือนมาก่อนนะครับ เงินเดือนสุดท้ายก่อนออกมาทำธุรกิจเครือข่าย 5,500 บาทครับ
ค่ะ ส่วนดิฉันนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับรีสอร์ทนะคะ ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันก็ยังเปิดให้บริการตามปกตินะคะ โดยให้น้องสาวดูแลอยู่ค่ะ
ผมต้องบอกเลยว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายเลยนะครับ แล้วก็ได้ฟังจากเพื่อนๆ แล้วก็ได้ฟังจากคนที่รู้จักมานะครับ ว่าธุรกิจนี้ออกแนวขายนะต้องเป็นคนที่พูดเก่ง ต้องขายเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าธุรกิจนี้คงไม่เหมาะกับเรานะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกไม่ชอบในธุรกิจนี้เลยนะครับ
ค่ะ ส่วนตัวนะคะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อน แต่ได้ยินคนอื่นเล่ามานะคะ ก็จะออกแนวแบบลงเงินหรือโกงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยส่วนตัวก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายค่ะ
รู้จักธุรกิจ Successmore ด้วยการแนะนำจากรุ่นพี่ครับ
เหมือนกันเลยค่ะ จากรุ่นพี่แนะนำค่ะ
ในส่วนของความรู้สึกหรือทัศนคติกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ ซึ่งตอนแรกเลยจากที่เราไม่มีความรู้ และเรา ฟังได้รับฟังมาจาก หลายๆคนหลายจากเพื่อนๆเราจากคนที่เรารู้จักแล้วเนี่ยนะครับ มันทำให้เราปิดกั้นตัวเองนะครับ แต่วันหนึ่งพอเราเปิดใจศึกษา เรียนรู้กับธุรกิจนี้จริงๆ ปรากฏว่าทำให้รู้สึกชอบธุรกิจนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ ต้องบอกว่า low profile แต่สามารถ take high profit ได้นะครับ แล้วก็ใช้ต้นทุนในการเริ่มต้นธุรกิจที่ น้อยนะครับ หรือว่าต่ำ ความเสี่ยงก็ต่ำด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า เป็นธุรกิจแห่งโอกาสที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์และประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้จริงครับ ใน Successmore เองเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ โมเดลของธุรกิจ Successmore เนี่ยคล้ายๆกับโมเดลเทรดนะครับ แต่ว่าก็มีสินค้าที่มีคุณภาพเฉพาะเป็นของตัวเองนะครับ ที่ชอบเลยเนี่ยเป็นในส่วนของ การขยายธุรกิจหรือโอกาสที่ Successmore เนี่ยนะครับไปสู่ global ได้นะครับ ก็คือสามารถขยายธุรกิจทั้งในและก็ต่างประเทศครับ
โดยส่วนตัวนะคะก็ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องแผนบริษัทสินค้านะคะ แผนของเรานะคะก็ไม่สลับซับซ้อนจนเกินไป จนทำให้เวลาเราอธิบายหรือส่งต่อให้คนอื่นนะคะทำให้เข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็ไม่มีแบบหมกเม็ดโกงกันเกิดขึ้นเลยนะคะ สินค้าของเราค่ะมีหลากหลายมาก ราคาก็ย่อมเยาค่ะทำให้ผู้บริโภคนะคะ สามารถซื้อจับต้องได้ค่ะ
ต้องบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของระบบออนไลน์เนี่ยนะครับต้องมีความสำคัญมากๆในเรื่องของปัจจัยในชีวิตประจำวันของเรานะครับกระทั่งการขยายธุรกิจก็ตามเนี่ยครับคือต้องบอกว่า Successmore เองก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตรงนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมี ลงทุนไปอีกนะครับหลายสิบล้านเลยทีเดียวนะครับทำระบบ sales page เข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนให้กับนักธุรกิจนะครับได้ขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะครับมีระบบแอดมินระบบหลังบ้านนะครับคอยปิดการขายให้นะครับแล้วก็มีระบบจัดส่งสินค้าให้ฟรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถขยายธุรกิจตรงนี้เนี่ยนะครับได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่เองนะครับหรือกระทั่งแทบจะทุกคนเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราอยู่กับโซเชียลเกือบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของออนไลน์เนี่ยต้องบอกว่ามันสำคัญมากๆนะครับ Successmore เองเนี่ยได้ออกแบบเครื่องมือมานะครับ ให้ support กับในเรื่องของโซเชียลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราแค่ปรับใช้นะครับในเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็ปรับใช้เครื่องมือนะครับแล้วนำพาองค์กรหรือทีมงานของเราเนี่ยนะครับให้มาเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้ควบคู่กับการใช้โซเชียลหรือ ระบบออนไลน์ที่เราเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วให้มัน match กันแค่นั้นเองครับให้มันล้อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถขยายธุรกิจนี้ได้ง่ายขึ้นเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับต้องเท้าความไปถึงต้นทุนชีวิตก่อนนะครับว่าผมเองเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะนะครับแต่ว่าค่อนไปทางจนมากกว่ารวยนะครับทีนี้เราก็เห็นว่าคนที่เขา มีความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยครับเขามีใช้ชีวิตแบบไหนวิถีชีวิตเขาเป็นแบบไหนนะครับเราเลยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำชีวิตตัวเองเนี่ยนะครับให้เป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเป็น คนที่มีทางเลือกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของแรงบันดาลใจในการ อยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Successmore ครับ
คือเราสองคนนะคะปัจจุบันนะคะก็เป็นตำแหน่ง Diamond ในธุรกิจที่ชื่อว่า Successmore นะคะซึ่งทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณภาพชีวิตของเรานะคะให้ดีเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะวันนี้ เป้าหมายของเราเนี่ยค่ะก็คืออยากจะส่งต่อให้ทีมงานของเรานะคะประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Diamond หรือที่สูงขึ้นไปกว่าตำแหน่ง Diamond นะคะเพื่อให้ชีวิตของทีมงานนะคะหรือคนที่เข้ามานะคะอยู่ในทีมของเราประสบความสำเร็จและมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นค่ะ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลัง มองหาแล้วก็กำลังพยายามที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะครับเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ได้เป็นธุรกิจที่น่าเกลียดและน่ากลัวอย่างที่คิดนะครับแค่วันนี้เราเปิดใจนะครับศึกษาเรียนรู้ข้อมูลนะครับเลือกบริษัทที่จะเป็น partner หรือว่าหุ้นส่วนนะครับที่มีกฎจรรยาบรรณนะฮะในการดำเนินธุรกิจนะครับมีค่านิยมนะมีความมุ่งมั่นมีการดำเนินธุรกิจที่โปร่งใสนะครับ มันถึงจะเป็น win-win business ที่ถูกต้องนะครับถ้าวันนี้เราเลือกบริษัทได้แล้วนะครับเลือกบริษัทที่ใช่ได้แล้วนะครับตัวเราเองก็ต้องใช่ด้วยนะครับแค่วันนี้เพื่อนๆมีความพยายามนะครับที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับเรียนรู้และลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับก็เชื่อว่าเพื่อนๆสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้เช่นกันทุกคนนะครับความพยายามไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนครับ
แล้วพบกันที่ Successmore